คำเตือน วิดีโอนี้เป็นการเมาท์มอยเรื่องราวเกี่ยวกับการแต่งหน้าตามประสาเมคอัพบ้านๆ ที่อยากออกสื่อกับคนอื่นเขาบ้าง ผิดหรือถูกก็ไม่รู้ แต่มั่นหน้าสุดๆว่าฉันใช้ของฉันอย่างนี้ กรุณาชมด้วยวิจารณญาณอย่างมาก อย่างน้อยก็ชมเอาขำแฝงด้วยสาระพอกรุบกริบกรุบกริบ อย่าได้ยึดเอาเป็นแก่นสารของชีวิตใดๆ เด็กและสตรีมีครรภ์ควรมีสติเป็นอย่างสูงในการรับชม
วันนี้ เป็นการรีวิวครั้งแรกผ่าน การอัดกล้องและเห็นหนังหน้าชัดเจนมากเลย นะฮะ จริงๆอับอายนิดนึงนะเพราะแบบว่าหน้าเมือกมากๆเลยมาดูของที่เราจะรีวิววันนี้กันดีกว่า สาวๆแล้วก็ทั้งช่างแต่งหน้าหรือคนที่ไม่ได้เป็นช่างแต่งหน้าที่แบบว่าแต่งหน้าเองอะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้ นั่นคือ วันนี้เรามาดูแปรง ที่ตัวเราเองใช้แต่งหน้าลูกค้า อันแรกเลยทีเดียว นี่ตัวนี้จริงๆมันขาวนะครับอันนี้เพิ่งผ่านการใช้งานสดๆร้อนๆเพราะว่าเพิ่งไปแต่งหน้ามาเมื่อเช้านี้ สาวๆอย่าได้เอาเป็นตัวอย่างนะคะคือแบบว่าแปรงเนี่ยเราต้อง ดูแลความสะอาดมัน ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้แล้วมันจะอยู่กับเราได้นานนะฮะอันนี้คือแปรงสกังนะฮะคือเป็นแปรงสารพัดประโยชน์ของ MAC นะฮะหรือแปรง187ของ MAC นั่นเองคือตัวนี้เนี่ยทำไมมันถึงสารพัดประโยชน์เพราะว่าดูจากขนแปรงนะฮะมันจะมีส่วนสีขาวกับส่วนสีดำซึ่งแบบว่า มันจะมี2ชั้นตัวนี้เนี่ย ส่วนสีขาวกับส่วนสีดำเนี่ยมันดียังไงก็คือ มันจะช่วย control ตัวแป้งหรือตัวฝุ่นอะไรก็ตามที่เราใช้เนี่ยให้ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็อีกอย่างมันทำให้เนียนและดูเป็นธรรมชาติก็คือแบบว่าแปรงตัวนี้มันใช้วิธีการบลัฟนอกจากจะ ใช้รองพื้นอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะเป็นรองพื้นแบบครีมคือถ้าใช้แปรงตัวนี้รองพื้นเนี่ยมันจะ เนียนธรรมชาติลักษณะเหมือนเขาเรียกอะไรเทคนิคการ airbrush นะฮะมันจะเนียนกว่าการใช้มือหรือการใช้ฟองน้ำโดยทั่วไปหรือเราจะใช้กับพวกแป้งก็ได้ เพราะว่าพอใช้กับพวกแป้งเนี่ยมันจะทำให้เนียนแล้วก็เป็นธรรมชาติและอย่างมันไม่หนักจนเกินไปคือตอนนี้เนี่ยเราใช้แปรง ตัวเนี้ยในการ ลงแป้งอัดแข็งหรือ two way หรือ บลัชอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันถึงออกมาเป็นสีอย่างนี้นะแต่บอกไว้ก่อนนะว่า2อันนี้ไม่เหมือนกันทำไมถึงไม่เหมือนกันเพราะว่าสังเกตง่ายๆเลยนะมันมีอันนึงเป็นของจริงอันนึงเป็นของปลอม เป็นของก๊อปนั่นเองนะฮะด้านนี้เป็นของจริงของจริงจะดูเหมือนของปลอมเนาะ นะฮะคือแบบว่าแต่ว่าการรูปสัมผัสภายนอกเนี่ยคือมันจะมั่นคงแข็งแรงแล้วก็อีกอย่างมันจะจับถนัดมือน้ำหนักมันจะพอดีแล้วขนแปรงเนี่ยจริงๆมันจะฟูอันนี้พอดีอยู่ในกล่องแล้วมันก็แบบถูกบีบอะไรเงี้ยส่วนของปลอมเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยอ่ะให้ดูใกล้ๆนะฮะ ขนแปรงมันจะต่างกัน มากๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยพอของปลอมเห็นไหมสังเกตดูดีๆคือข้างนอกเนี่ยเขาจะเอา แค่แบบว่าขนสีดำๆอ่ะ มาแบบฉาบไว้ข้างนอกพอด้านในก็เป็นแบบว่าเหมือนขนขาวย้อมสีครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งขาวส่วนของจริงเนี่ยมันจะมีแยกกันชัดเจนนะฮะคือแบบว่า ขาวก็ขาวดำก็ดำไปเลยครึ่งหนึ่งนะฮะแต่ว่าทำไมเราถึงเอาตัวนี้มาใช้ด้วยเพราะว่า ถึงแม้มันจะเป็นของก๊อปเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันก็สามารถใช้ได้ดี ถึงแม้จะไม่เทียบเท่าของจริงแต่ว่ามันก็ พอประมาณทีเดียวตรงนี้เนี่ยเราใช้สำหรับการแบบว่าปัดฝุ่น ผงแป้งส่วนเกินหรือว่าแบบว่าปัด แบบว่า brush on อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือแบบว่าให้มันฟุ้งๆกระจายอะไรเงี้ยก็มาใช้คู่กันเดี๋ยวเราต้องล้างแปรงนะ อ่ะจบไปแล้วต่อไป นี่เองอุ้ยตายละ กระเป๋าเครื่องสำอางฉันมันทำให้แปรงฉันเสียรูปทรง คือ Mac 136 Mac 136เนี่ยมันจะเป็นแปรง ที่มีขนนุ่มฟูใหญ่เลยทีเดียวตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับแบบว่าปัด แป้งฝุ่น นะฮะปัดแป้งฝุ่นทั่วหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าถ้าเราใช้แบบเป็นพวกแบบพับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะแบบว่าอาจจะแบบ ใช้แป้งเยอะไปหรือแบบว่ามันดูหนาไปอะไรเงี้ยตัวนี้มันก็จะมาอเนกประสงค์มันจะมาช่วยงานเราตรงส่วนนี้นะฮะก็คือจุ่ม แป้งแล้วก็สะบัดนิดนึงเคาะออกแล้วก็แบบว่าปัดทั่วหน้าอะไรเงี้ยหรืออาจจะใช้ปัด bronzer อะไรอย่างงี้ก็ได้ตัวนี้เนี่ยสังเกตดูดีๆคือขนเนี่ยมันจะนุ่มเนียน นุ่มมากแต่แน่น เห็นไหมฮะ จะแน่นมาก อ่ะต่อไป แปรงตัวนี้ คล้ายๆกับแปรงเมื่อกี้ไหมฮะตัวนี้คือ Mac 150 แบงค์150เนี่ยสังเกตได้เลยคือมันจะแบนใช่ไหมฮะแล้วก็แบบว่าขนแปรงเนี่ยมันจะเรียงเส้นออกมาอย่างสม่ำเสมอสวยงามแล้วก็แน่นเหมือนกันตามคุณภาพของ Mac นี่เองนะฮะ Mac ตัว150เนี่ยเราจะใช้สำหรับปัด blush on เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะนิ่มมากแล้วก็แบบว่าฟุ้งมากคือเวลาแบบว่าจุ่มสีจุ่มฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบว่าปัดแล้วดูฟุ้งๆมันจะไม่เป็นแบบเป็นปื้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ คือตัวนี้เราใช้ปัดแบบว่า บลัชทั่วไปแล้วก็ปัดแบบเฉดไกลกรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่ นะฮะ อ่ะต่อไป ตัวนี้ คุณหน้าคุณตากันดีแม็ก168นะคะแม็ก168ตัวนี้เป็นแปรงขนขาวแปรงขนขาวตัวนี้นี่ นิ่มมาก คือแบบว่าแล้วมันก็จะฟุ้งๆสังเกตฮะคือตัวนี้มันจะใช้สำหรับปัดแก้มในส่วนที่เราต้องการเน้นนะฮะหรือปัดแบบไล้กรอบหน้าแบบว่าช่วงแบบว่าไล่ผมช่วงอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เนี่ย มันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะจำกัดพื้นที่มากขึ้นกว่าตัว เนี้ย150อีกนิดนึงนะฮะอันนี้เราก็จะใช้แบบว่าปัดไล่กรอบหน้าแบบเฉดอะไรทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็นิ่มเอาการเลยสวยสวยชอบ อ่ะ ต่อไปอุ้ยลืมข้ามขั้นตอนมากเลยจริงๆเราต้องพูดนี้ก่อนอันนี้เป็นแปรง MAC 190 เป็นแปรง top hit เลยทีเดียวทำไมมันถึง top hit เพราะว่า ตัวนี้เป็นแปรงรองพื้นของ MAC ตัว 190 เนี่ยนะฮะเป็นแปรงที่สามารถเกลี่ยรองพื้นแบบครีมได้แบบว่าอย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยดำเนาะ แบบว่าจะรีวิวก็ไม่แบบว่าทำความสะอาดก่อนเนาะอายขายขี้หน้าเขาเนาะ เนี่ย ตัวนี้นะฮะมันจะทำมาจากขนส่งสังเคราะห์นะฮะคือแบบว่าตัวเนี้ย มันจะแน่น เนื่องจากแบบว่าพอขนแน่นเนี่ยเราก็จะแบบว่า เนี่ย รองพื้นแบบครีมแบบอะไรอย่างเงี้ยเกลี่ยไปทั่วใบหน้าได้เนียนเรียบกว่า การใช้มือคือการใช้มือมันก็เนียนแต่มันอาจจะหนาอะไรอย่างเงี้ยหนาไปสักหน่อยนะฮะแล้วคือตัวนี้มันใช้ง่ายๆมากๆเลยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไปทั่วใบหน้าคือแบบว่าสำหรับคนที่เพิ่งแต่งหน้าเริ่มแต่งหน้าเป็นก็แบบ ใช้ไม่ยากอ่ะใช้ง่ายใช้ได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยฮะเราใช้แบบว่าตัวเนี้ย ลงเบสทั่วหน้าก่อนแล้วก็ค่อยแบบว่าเกลี่ย รองพื้นแล้วค่อยใช้พับแบบกดซับเก็บรายละเอียดอีกทีนะฮะ โอเค ต่อไป เรามาดูตรงนี้กันได้แล้ว